เอา
เอาเอามาบัดนี้ลุยลุยลุยกันยืนเอาเลย
เอา
แซ่บ
เอาซ่อนให้เอาซ่อนให้
ซ่อน
สวัสดีครับพี่น้องครับมาครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ
ว่าชาติกล้องว่าชาติ
ลาบก้อยครับ นี่ยังนี่
ก้อยกับว่านั้น
งัวน้อยเกียบต้ม
งัวน้อยเกียกต้มว่าซั่นเพิ่นว่าเอา
เอาหรือว่าคุณจะกระบวน
เออนี่มากอะ อาหารที่ละ
ส้มตำครับ
เอาเอาเอาลุยเลยบัดนี้ลุยเลย
ทอดครับ
ลุยลุยลุยเอา
พร้อมหน้าพร้อมตาครับพี่น้องครับ มากินข้าวเที่ยงนำกันครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ
ไม่สดไม่สด
เอาสดนะ
มันคือยังไง
สิ้นบ่
สิ้นแห่งสิ้นแห่ง
พี่แล้วแซ่บอ่ะ เนี่ย
ผมลองคนนะ
สดเลยแต่มัน
สุดยอด
เอาถ้วยมาแบ่งมันด้วย
เอาเอาเอา
เฮ้ยเอา
บ่บ่บ่
มันจะมันจางกันนี่เด้อเอา
แก่เขา
พี่หลังเคยหลับอ่ะ
ไปกิน ถ้ามันฮะรถก็ได้แต่ว่ามันจางมันเค็มบุทำนั่น
มีคนเอาเอาคนเออเอาแล้วมีคนกินเยอะอยู่พวกนี้มีพวกนี้หรอเนี่ยนะ ผู้กินอย่างนี้แต่คน
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่แล้ว
บอกว่า
เดี๋ยวที่เดี๋ยว
น้ำปลาที่ใจไงนะไหน เข้าใจสิแล้วก็ยัง น้ำปลาที่ใจจังไงนะ
ส้มตำเด้อแซ่บอ่ะอร่อยส้มตำอ่ะ
ตรงตรงก็แซ่บกินซ่ามันกินไว้ได้มัน
หลายอย่างจังซี่
เอาครับพี่น้องครับมากินนำกันสุขุสุขคนครับผม
บอกพี่กัดนะบอกพี่กัดนะใครเจ้าของมา
อยู่
คนไว้แล้วแล้วล่ะ
อยู่บ้านเป่งเด้อพี่น้องเด้อพิกัดอยู่บ้านเป่งครับตำบลแว้งดงอำเภอยางศรีสุราษฎร์ครับ จังหวัดมหาสารคามครับ สารคามน้ำ
ไม่ต้อง
อ่าไหนเนาะครับอุ้ยคักกีรีครับ
นี่ครับน้ำก็ต้องอาบ
ครับเอาพี่น้องมากินน้ำกันสุขุสุขคนครับ